สวัสดีครับก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ XSIX Channel นะครับในตอนนี้นะครับแฟนๆ Hunter หลายคนคงจะตื่นเต้นแล้วก็ดีใจที่มีข่าว Hunter ออกมาเสียทีเนาะถึงแม้ว่าจะยังไม่ใช่ข่าวที่ประกาศวันตีพิมพ์วางจำหน่ายให้เราอ่านแบบแน่ๆชัวร์ๆนะครับแต่ก็เรียกว่ามีความเคลื่อนไหวในการเขียน Hunter x Hunter เนี่ยออกมาให้เราเห็นอยู่เป็นระยะระยะเลยก็ว่าได้แล้วก็สำหรับคนที่ไม่รู้นะครับมาไม่ทันตกรถไฟหรือไม่รู้ว่าตอนนี้เขาฮือฮาอะไรกันเนี่ยก็ดูคลิปนี้ที่ผมจะสรุปให้ฟังได้เลยนะครับจากเหตุการณ์นะครับที่เป็นกระแสดังนะของการเปิด Twitter ของอาจารย์โทกาชิผู้เขียน Hunter x Hunter นั่นแหละครับ หลังจากนั้นอาจารย์แกก็ได้อัพภาพร่าง Hunter x Hunter ที่กำลังเขียนอยู่แบบว่ารัวๆเลยทีเดียวเหล่าเซเลบคนดังมากมายนะครับก็เข้าไปติดตาม Twitter ของอาจารย์แกจนณปัจจุบันตอนนี้มียอดติดตาม 2 ล้านกว่าไปแล้วนะเอาจริงๆเป็น Twitter ที่มียอดติดตามพุ่งสูงมากๆจนติดอันดับเลยนะครับแค่วันเดียวก็น่าจะขึ้นเป็นล้านแล้วมั้งในภาพร่างที่อาจารย์มักจะนำมาลงให้เราดูนะครับถึงแม้ว่าจะบ่งบอกอะไรได้ไม่มากมายนะผมคิดว่ามันน่าจะมาจากด้านลิขสิทธิ์นั่นแหละครับไม่สามารถลงภาพเต็มๆให้ดูได้ก็จะเห็นแค่บางส่วนวับๆแวมๆเท่านั้นเองจนแทบจะคาดเดาอะไรไม่ออกเลยว่ามันคืออะไรแต่อย่างน้อยนะเราก็ยังได้เห็นว่าอาจารย์โทคาชิเนี่ยก็กำลังเขียนฮันเตอร์อย่างต่อเนื่องนะครับและก็น่าจะมีออกมาให้เราอ่านแน่ๆในเร็ววันนี้อันนี้ก็เป็นการคาดหวังของผมเนาะในตอนแรกนั้นอาจารย์บอกว่าเขียนไปได้แล้วนะครับเหลืออีก4หน้าเท่านั้นเราก็คาดหวังกันว่าอีก4หน้าที่เหลือเนี่ยจะครบ10ตอนแล้วก็จะลงให้เราอ่านเลยหรือเปล่านู่นนี่นั่นก็ว่าไปนะครับแต่ณปัจจุบันตอนนี้นะครับตอนที่ผมทำคลิปเนี่ยมันเลย4หน้าที่อาจารย์บอกไปแล้วนะแฟนๆคนอ่านเนี่ยก็เลยคาดหวังกันว่ารอบนี้จะมาถึง20ตอนเลยหรือเปล่า <laughs> ก็ไม่แน่นะครับก็ต้องรอดูกันต่อไปเอาเป็นว่าเรามาดูภาพร่างที่อาจารย์แกลงไว้ทั้งหมดเท่าที่มีในตอนนี้กันดีกว่าเนาะ เพื่อนๆที่คาดเดาเก่งๆมี sixth sense หรืออะไรก็ช่างอ่ะก็ลองมาคาดเดากันนะว่าในแต่ละภาพนั้นมันคืออะไรส่วนไหนของภาพกันบ้างภาพแรกที่ลงนะครับจะมีหมายเลข6กำกับอยู่จากในภาพนั้นผมก็ยังดูไม่ออกนะครับว่าเป็นคลื่นทะเลหรือว่าเป็นพื้นที่บนบกอะไรสักอย่างนะครับต่อมานะครับรูปนี้เด่นชัดเลยนะครับว่าเป็นรูปต้นไม้นะครับอยู่ในป่าสถานที่หนึ่งนะไม่ว่าจะเป็นบนเรือวาฬดำหรือบนทวีปมืดหรือที่ไหนสักแห่งที่มีป่ามันเป็นไปได้หมดเลยครับแต่ผมคิดว่าน่าจะไม่ใช่บนเรือวาฬดำก็ได้นะอาจจะเป็นการเล่าเรื่องไปถึงอีกตัวละครหนึ่งที่อยู่อีกสถานที่หนึ่งในป่าก็เป็นได้ต่อมานะครับภาพหมายเลข7ก็ยังบ่งบอกอะไรไม่ได้มากมายนะครับแต่ ภาพที่อยู่ด้านหลังนั้นจะเห็นว่ามีจำนวนคนที่กรีดร้องนะครับด้วยความดีใจหรืออะไรสักอย่างจำนวนมากเลยนะเหมือนเชียร์อะไรกันสักอย่างหนึ่งอ่ะเพื่อนๆก็ลองวิเคราะห์กันดูนะครับต่อมาครับภาพหมายเลข8มันจะมีเอฟเฟกต์เหมือนเป็นเสียงอะไรสักอย่างที่ กระทบกันหรือเสียงดังหรือเปล่าไม่แน่ใจว่าเป็นฉากต่อสู้หรือเปล่านะ อันนี้น่าสนใจครับต่อมาครับภาพหมายเลข9ภาพนี้ถ้าจะมองเป็นต้นไม้โลกหรืออะไรมันก็ได้หมดเลยนะด้วยลายเส้นแล้วก็ยังบ่งบอกอะไรไม่ได้มากอยู่ดีนะครับ พอมาถึงภาพหมายเลข9เนี่ยก็ครบจำนวน4หน้าที่อาจารย์แกบอกเอาไว้ว่ายังเหลืออยู่นั่นแหละครับแต่หลังจากนี้ไปมันก็มีออกมาเรื่อยๆเลยนะครับเรามาดูกันต่อดีกว่าภาพที่10อันนี้ยิ่งแล้วใหญ่เลยนะครับดูไม่ออกเลยนะว่ามันคืออะไรเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงนะครับ <laughs> ลองคอมเมนต์กันนะต่อมาภาพที่11ไอ้ตรงที่คล้ายๆสี่เหลี่ยมๆคิดว่าเป็นช่องคำพูดหรือเปล่า ก็ไม่แน่ก็ไม่แน่ต่อมาภาพที่12อันนี้เห็นเยอะเลยครับ เหมือนมีจำนวนตุ๊กตาหรืออะไรมากมายที่กองกองรวมกันนะเป็นสัตว์เนนหรือจะเป็นกองตุ๊กตาของเล่นของฮิโซกะหรือจะมองเป็นอะไรดีครับต่อมานะครับหมายเลข13เท่าที่เห็นจะมีแต่ช่องคำพูดเนาะแล้วก็จะเริ่มมีวงกลมอันใหญ่ๆอยู่ตรงกลางนะครับ ไอ้วงกลมตรงนี้จะสืบเนื่องไปถึงภาพต่อๆไปด้วยนะซึ่งผมอยากรู้มากเลยครับว่ามันคืออะไรต่อมาภาพที่14ครับมีวงกลมอย่างที่ผมบอกนะครับอยู่ตรงกลางอันใหญ่เลยนะและรอบๆวงกลมเนี่ยที่ผมสนใจก็คือจะเป็นเหมือนเศษกระดาษหรือสี่เหลี่ยมๆเล็กๆปะปนรอบๆเต็มไปหมดเลยนะ ตรงนี้มันบ่งบอกอะไรได้บ้างครับกลมๆนี่คือพลังเนนของใครหรือเปล่าหรือเป็นช่องโหว่กำแพงโดนทำลายไข่หรืออะไรก็ได้นะต่อมาภาพที่15กับ16นะครับก็ยังเห็นแค่พวกบอลลูนคำพูดแล้วก็พวกเอฟเฟกต์เสียงต่างๆนานานะส่วนวงกลม2อันที่ติดกันเนี่ย จะเป็นภาพคนหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะครับต่อมาภาพที่17กับ18นะครับไอ้ภาพที่18เนี่ยจะมองว่าเป็นคนที่ยกไม้ยกมืออยู่ก็เป็นได้เหมือนกันนะ ส่วนภาพที่17ก็ยังเห็นมีวงกลมอยู่2วงใหญ่ๆนะครับภาพบนเนี่ยไอ้วงกลมนี้จะเป็นบอลลูนคำพูดหรืออะไรก็แล้วแต่นะแต่ภาพบนเนี่ยผมมองเป็นเครื่องบิน หรือว่าเป็นเรือวานดำหรือเรือปะ อันนี้ดูยากอยู่นะ ส่วนภาพล่างเนี่ย สี่เหลี่ยมๆพวกนี้ดูเป็นประตูหรือเปล่าหรือเป็นโลงศพหรืออะไรก็ได้นะที่เป็นสี่เหลี่ยมๆอันนี้น่าสนใจเหมือนกันต่อมาภาพที่19นะครับอันนี้ดูไม่ออกเลยครับว่ามันคืออะไร <laughs> เพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงบ้างครับแล้วก็มาถึงภาพสุดท้ายที่ลงอยู่ในตอนนี้นะก็จะเป็นภาพที่อาจารย์แกเนี่ยเคยวาดเอาไว้เมื่อนานมาแล้วนะครับร่วมกับอาจารย์คนอื่นๆที่วาดเหมือนวาดเล่นๆกันนะครับ จำไม่ผิดเนี่ยอาจารย์กับพวกผู้ช่วยเนี่ยหลายๆคนเขาน่าจะไปนั่งกงนะครับกินเหล้ากันและพอเมาๆเนี่ยก็เลยเอากระดาษมาวาดรูปนี้ขึ้นมานะครับโดยมีตัวเอกของเรื่องอย่างเช่นไมดะจอมเกบูซึบะสะหรือสกุลงินะครับจากสแลมดังแล้วก็ยูสุเกะจากคนเก่งฟ้าประทานนะแล้วก็มีการแซวกันว่าเมาขนาดนี้ก็ยังวาดออกมาได้สวยอยู่ อะไรทำนองนี้นะครับลองไปหาอ่านได้ใน Twitter ของอาจารย์แกเอาละครับนี่ก็คือรูปทั้งหมดที่อาจารย์แกลงเอาไว้จนถึงวันที่ผมทำคลิปนะครับ แน่นอนมันจะยังมีอีกเนาะแล้วก็ยังต้องคอยติดตามกันต่อไปได้ที่ Twitter ของอาจารย์แกเลยผมจะทิ้งลิงก์ช่องทางติดตามเอาไว้ให้ด้านล่างเหมือนเดิมนะครับหรือเข้าไปดูช่องทางติดตามที่เว็บไซต์ 76.com ก็ได้นะครับเป็นเว็บผมเองนะที่จะพยายามลงเรื่องราวเกี่ยวกับ Hunter เอาไว้ในนั้นด้วยแล้วก็ไม่รู้ทำไมนะครับคอมเมนต์ภาพร่างของอาจารย์แกเนี่ยเพื่อนๆที่เข้ามาคอมเมนต์กันมักจะคิดว่าอาจารย์แกจะเอาภาพร่างแบบนี้มาลงให้อ่านกันเลยก็มีการเปรียบเทียบต่างๆนานานะสมัยก่อนที่อาจารย์แกเคยเอาภาพร่างแบบนี้มาลงให้อ่านกันนู่นนี่นั่นก็ว่าไปนะครับเพราะฉะนั้นผมจะขอบอกตรงนี้เลยนะครับว่ามันเป็นเพียงแค่ภาพร่างดินสอแบบหยาบๆนะครับซึ่งยังไม่ใช่ตัวงานที่เสร็จสมบูรณ์เนาะหลังจากนี้อาจารย์ก็จะมีการตัดเส้นลงสกรีนโทนอะไรก็ว่าไปครับจนเสร็จเป็นมังงะอย่างที่เราอ่านกันนั่นแหละอาจารย์คงไม่ใจร้ายใจดำเอาภาพร่างแบบนี้มาลงให้เราอ่านหรอกเพราะก่อนหน้านี้อาจารย์ก็เคยบอกเอาไว้นะครับว่าที่ผ่านมาอาจารย์เคยเอาภาพร่างมาลงเนี่ยอาจจะเพราะว่าด้วยเวลาที่มันจำกัดหรือลงไม่ทันนะครับ หรือว่าปัญหาด้านสุขภาพของอาจารย์แกหรืออะไรก็แล้วแต่มันเป็นฝันร้ายนะที่อาจารย์แกเนี่ยบอกกับตัวเองเอาไว้ว่าจะไม่ทำแบบนั้นอีกแล้วครับแล้วก็ยังมีนำภาพร่างเหล่านั้นตั้งเอาไว้เพื่อเตือนความทรงจำด้วยเพราะฉะนั้นผมคิดว่าอาจารย์คงจะไม่นำภาพร่างแบบนี้มาลงให้เราอ่านแน่นอนล่ะครับเพื่อนๆที่เฝ้ารอกันอยู่ก็ขอให้ใจเย็นๆกันนิดนึงเนาะสุดท้ายนี้ก็เรียกว่าขอเอาใจช่วยให้อาจารย์แกเขียน Hunter x Hunter อย่างต่อเนื่องแบบนี้ไปนานๆเลยนะครับ จนเสร็จตามจำนวนที่อาจารย์แกต้องการนะเอาละครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ